สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy เราอยู่กัน2คนแบบนี้นะคะ ก็อยู่กันเช่นเคยในช่วง willvyywhy Reaction นั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มทำ Reaction เรื่องใหม่นะคะเรื่องถัดไปนะคะ ที่เราจะทำกันที่เราพูดไปเมื่อคลิป EP ที่แล้วนะคะถ้าใครยังไม่ดูเรื่องนี้เฮียก็หาว่าซื้อ EP ที่ 2 ก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะ ว่าเราจะทำเรื่องกลรักรุ่นพี่นะคะ ภาค 2 เนอะหรือ Love อะไรไม่รู้ <laughs>
Mechanics.
Mechanic LoveMechanics นะคะ หรือว่ากลรักรุ่นพี่ EP 2 นะคะเขาได้ปล่อย Official Trailer ออกมานะคะจะ on air ใน WeTV ใช่ไหม
อืม
Only เลยป่ะหรือว่ามีถ่ายลงช่องด้วย
ไม่รู้
อ้าว
ยังไม่ได้
ยังไม่รู้ว่าลงช่องใหญ่หรือเปล่าวะแต่ว่าเป็นของในของ WeTV ก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะคะ เขาออก Official Trailer มา 2 นาที 25 วินะคะ ยังไงเราก็ไปดูกัน ใครอยากอุดหนุนวี support วีก็สั่งซื้อสินค้าได้เช่นเดิมที่ IG Lifestyle V Shop ไปดูกันได้เลยจ้า ไปค่ะดูกันเลย
พี่บาครับผมรักพี่ครับ
อุ้ย
ไหนมึงจะเลิกยุ่งกับเพื่อนกูแล้วไง
มึงเสือกขี้อะไรวะ
กูรุ่นพี่มึงนะ
WeTV Original นะคะกับ
นี่ไม่คิดเลยนะครับว่าพี่วีเนี่ยจะมีแฟนสวยขนาดไหน
ชอบจังเลย ยุ่งกับคนนี้ก็มีเจ้าของ
ไม่พูดนั้นล่ะ
สไตล์เด็กวิศวะ
ซอนในเรื่องสายฟ้าแสงโซน
คบกันนานยัง
ก็3 ปีแล้ว
วีเราห่างกันสักพักได้ไหม
อยู่กับกูก่อนได้ไหม รอฝนหยุดดีกว่าเผื่อได้คนซ้อนกลับด้วย ให้เจ้าถิ่นพาไปเที่ยวเอาบอกเป็นเด็กดีต้องไม่เลิกกินนะครับ
แล้วละร้อน ปากลวก
ต่อจากนี้มึงต้องเรียกกูว่าพี่และแทนตัวเองว่าน้อง
ความรักที่เกิดขึ้น
เฮ้ย
ว้าว
หอมดีว่ะ มีคน
ช่วงนี้นี่มึงสอง
ก็ตอบแทนไง
ช่วงนี้
หรือเป็นที่ไฟ
ตัวเองว่าน้อง
เป็นที่ไฟเปล่า
ความจริงไม่ได้ค่ะ ตอนที่
หอมดี
เนี่ยเป็นที่ไฟค่ะทุกคน
นี่มึงสองคนนี่คือตัวติดกันตลอดเลยเนาะ
ก็ตอบแทนไงที่มีคนเลี้ยงดูปูเสือ
อาจจะมือเกิดอุบัติเหตุอะไรในตอนที่เขาอัพโหลดคลิปอ่ะ
ขอนอนกอดน้องมาได้ป่ะ
ก็ให้กอดนะ
ไอ้เหี้ยระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องอุ้ย
อ่ะ
ช่วยสะดุดอ่ะ
กูจะไปเลิกกับพลอย
ผมจะรอนะ
อีกแล้วไอพี่วีเนี่ย
โอ๊ย
ครับพลอย
ใครทำร้ายสปอนเซอร์ ทำลายสปอนเซอร์ไม่ได้นะคะสปอนที่อยู่คู่ช่องกับเราไปอย่างยาวนะว่าเอาไว้คุณค่ะ
เหมือน รู้สึกว่ามันมีอะไรบางต่างเยอะเกินไป
ไปต่อค่ะ ถูกเป็นพี่วีเหรอ
ยี่หวาตบ
ฉันเข้าใจผิดเองมาทุกอย่าง สุดท้ายจะเพียงแค่ผ่านมา มันจึงทำให้ใจต้องเสียน้ำตา โอเคและฝันไปไกล
ทิ้งกูไปแล้วอ่ะ ไม่เหลือใครแล้ว
สำหรับผม
ตายเหรอ
พี่ก็เป็นแค่รุ่นพี่
ไม่เรารู้ไหม
ลองคิดว่า
อาจจะตอนที่ ข้ามสะพานขาวการหายใจ มั้ง
เอากั้นหายใจทำไม
ก็มันเป็นความเชื่อของคนขอนแก่นของมหาลัยที่ขอนแก่น
อุ้ยเดือนมิถุนาเดือนเกิดฉันเลยมาเดือนมิถุนาด้วย จบแล้วอ่ะทุกคน
นี่แล้วก็โลโก้ไอ้เนี่ยเสื้อวิศวะหรือแบบสัญลักษณ์โรงเรียนอ่ะที่พอออกแบบนั้นอ่ะ
พี่บาครับ
อ่ะมาต่ออีกหนึ่งรอบ
ไหนว่ามึงจะเลิกยุ่งกับเพื่อนกูแล้วไง
มึงใส่ขี้อะไรวะ
อันนี้เหมือนเล่าตอนก่อนใช่ไหม
ไม่ถูกกัน เพราะว่าชอบเพื่อนเขาไงแล้วคอยกันให้แต่อยู่ด้วยกันเท่าไหร่ไม่รู้
พี่วีเนี่ยจะมีแฟนสวยขนาดไหน
ชอบจังเลย
เหมือนตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำ reaction เรื่องนี้เนาะแต่พี่ก็ไม่ได้ดูแบบเต็มๆด้วยดูแบบสคริปต์
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขา
เพราะมันมี3คู่ป่ะมีเหนือพระรามและอะไรสักอย่าง something ทศกัณฐ์อ่ะคู่แรกอ่ะ
ทศกัณฐ์กับพี่บา
แล้วก็คู่นี้คู่ที่สอง
บีมา
แล้วก็คู่เหนือพระรามป่ะ แต่ว่าแบบตอนนั้นยังแบบไม่ได้ดูแบบเต็ม
ไม่เลือกกินนะครับ
เด็กนี้จะไม่ได้กินนะคะ
ต่อจากนี้มึงต้องเรียกกูว่าพี่และแทนตัวเองว่าน้อง
ก็ประมาณนี้เนาะ ทุกคนคะก็จบไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องกลรักรุ่นพี่ภาค2นะคะเป็นภาคอะไรนะภาคใหม่ใช่ปะเอามาขยายเพิ่มนะคะขยายต่อจากเรื่องเดิมเพราะว่าเรื่องเดิมมันจะเป็นแบบตอนสั้น
ๆมันแบบกระชับเพราะว่ามันแค่ไม่กี่ตอนแต่ว่าอันนี้มันมาทำให้มัน
เต็มเรื่อง
เต็มเรื่องแบบ
เหมือนขยายความของคู่นี้ออกมาอีกเหมือนว่าคู่นี้จะได้รับความ fever ก็เลยได้มาทำเรื่องแยกออกมานะคะกับกลรักรุ่นพี่2เนาะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะก็คือนะคนที่ชอบหยินวอหรือว่าอยู่ด้อมอะไรด้อมหมูยอใช่ปะฉันเรียกถูก
มิกยอด้วย
มิกยอเพราะว่านั้นน่ะฉันก็ไปงานอีเวนต์เข้ามาเหมือนกันเพราะว่าไปงานแบบว่าเปิดตัวคลินิกเห็นน้องตัวจริงคือน่ารักมากคือแบบขาวมากนะทุกคนแล้วแบบแฟนคลับน้องเยอะมากฉันก็ไปแฝงตัวอยู่เพื่อจะถ่ายแบบว่าถ่ายคลิปให้พอจะถ่ายไปได้ ยืนรอประมาณชั่วโมงครึ่งถ่ายได้ 0.16 วิลูกค้าโทรตามค่ะคุณน้องค่ะอยากซื้อของโอเคงั้นก็ไปขายของก่อน นะคะแล้วก็เลยแบบไม่ได้ยืนดูต่อเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอยากพูดอะไรเสริมไหมคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นคู่ main ของหญิงว่านเขาเป็นคู่ main ของเขาเขาก็เลยอยากทำเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องก่อนอันนี้คือซีนนี้เราก็เป็นแบบ main บ้านนู้นเราก็เลยทำ reaction คือตอนนี้เราจะเลือกทำ reaction เฉพาะเรื่องที่เราอยากดูและอยากทำแล้วเราก็เป็น main ของแบบว่าคู่นั้นเราก็เลยมาทำ reaction นะคะอยากบอกอะไรกับคู่นี้ไหมคะกำลังจะมีซีนกำลังจะมีแบบว่าออกเป็นแบบตัวเต็มออกมาแล้วอันนี้เพิ่ง official trailer ออกมาก็รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างที่แบบรอคอยมาเป็นปีเลยไหม
3 ปี 2 ปี3
รอคอยมา 3 เกือบ3
ปีอ่ะ
ปีนะคะ เราจะได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจเพราะว่าจะได้สาบไปพี่วีแล้ว
เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนอีเรื่องเก่าที่เราดูครั้งหนึ่งเราเคยอะไรนะ
ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
ครั้งหนึ่งเราเคยรักกันจบแบบ เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
โคตรแค้นแม่
เรื่องนั้นอ่ะเราก็ทำนะคะ ทุกคนของคู่หยินวอก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะครั้งหนึ่งเราเคยรักกันอยู่ใน playlist willvyywhy ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ทางด้านท้ายคลิปนะคะ เป็นช่วง playlist willvyywhy ก็ไปกดดูกันได้นะกับเรื่องครั้งหนึ่งเราเคยรักกันเราทำมี3-4ตอนเองมั้งตอนนั้นเนาะที่เราทำเหมือนเรื่องสั้น
อืม
บอกไป3-4ป่ะวะ ไม่
มันมีไม่
เยอะอ่ะบอกเลยมันเป็นเรื่องสั้นๆอ่ะเป็นเรื่องแบบเด็กมัธยมอะไรเงี้ย
ซึ่งสั้นๆที่ทำให้เสียน้ำตาเลยนะ
และอันนี้ก็เป็นแบบเบียดเดียวกันเลยแบบเลิกกับผู้หญิงไปแล้วผู้หญิงก็กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
นี่มีแค่10 ตอน
10 ตอนใช่ไหม
อือหือ
10 ตอนก็น่าจะประมาณ2 เดือน ประมาณ 2 เดือนเพราะมันมาทุกแค่วันเดียวปะต่อสัปดาห์
อืม ใช่เพราะว่าเขายังไม่คือตอนนี้มันยังไม่มีแจ้งอะไรมาไม่แค่แบบว่า
อ๋อยังไม่ออกเป็น schedule แค่บอกว่าไทม์ไลน์ว่าออกเดือนมิถุนาแต่ไม่รู้ออกว่าต้นหรือกลางหรือปลายเดือนหรืออาจจะออกวันที่30
มีแค่มิถุนา เร็วๆนี้อะไร อืม
มิถุนาหรือเปล่าก็รอติดตามดูนะทุกคนสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะอยากถึง1,000 sub ไวแล้วอ่ะคือแบบอันนี้คือ300 กว่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
รอ รอนานมาก
รอนานมากนะคะช่วยกด subscribe ให้หน่อยแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย